และอีกหนึ่งพื้นที่นะคะก็คือที่แยกปทุมวันตำรวจก็ได้ยึดคืนพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้วเราจะไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนาทีนี้กับคุณกิติพรบุญอุ้มซึ่งอยู่หลังแนวตำรวจค่ะคุณกิติพรคะ
ค่ะคุณณัฐาค่ะสถานการณ์ล่าสุดที่บริเวณแยกปทุมวันล่าสุดมีความเคลื่อนไหวค่ะที่เห็นอยู่ด้านหลังดิฉันขณะนี้เป็นรถเครื่องขยายเสียงของตำรวจที่อยู่ประจำจุดบริเวณแยกปทุมวันนะคะล่าสุดเมื่อสักครู่มีการประกาศเรียกกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนระลอกสองค่ะเรียกมาหลายกองร้อยด้วยกันนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่บริเวณแยกปทุมวันตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เกิดเหตุการณ์เผชิญหน้ากันเมื่อช่วงหัวค่ำนะคะ ย้อนกลับไปประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้สถานการณ์เหมือนจะคลี่คลายตำรวจ อี โอ ดี เข้ามาตรวจสอบพื้นที่ ก่อนจะเปิดใช้นะคะแต่กลายเป็นว่าเมื่อสักครู่นี้เองมีการเรียกกำลังเสริมและที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นบริเวณถนนพญาไทมุ่งหน้าไปสู่พระรามสี่ก็มีการเรียกกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนจากตำรวจตระเวนชายแดนอีกระลอกสองเหมือนกันมาตั้งแนวป้องกันเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ตั้งแนวไม่หนามากนะคะเจ้าหน้าที่ก็พักคอยเตรียมความพร้อมอยู่ตรงนี้ล่าสุดค่ะการเรียกกำลังที่ดิฉันรายงานไปเมื่อสักครู่มีให้ดูเลยนะคะตำรวจเดินเข้ามาแล้วค่ะเดินมาจากบริเวณ ฝั่งสยามนะคะซึ่งกำลังตั้งแนวตั้งกำลังนะคะก่อนที่จะเดินเคลื่อนพลเข้ามาที่นี่นะคะเข้ามาสู่แยกปทุมวันนี่แหละค่ะเพิ่งเรียกรวมกำลังพลเมื่อสักครู่นะคะไม่ถึงห้านาทีค่ะพร้อมที่จะจัดกำลังในทันทีก็แปลได้ว่าจุดที่ตำรวจสแตนบายรอเหตุการณ์อยู่ตรงนี้สะท้อนได้เห็นค่ะว่ายังคงไม่มั่นใจในสถานการณ์ที่สงบลงไปเมื่อสักครู่นะคะนี่ก็เป็นการจัดกำลังนะคะคุณณัฐาที่น่าจะเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปสมทบเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานหัวช้างอย่างที่คุณชาติชายรายงานไปเมื่อสักครู่นะคะเรามีมุมท้ายแถวสะพานหัวช้างให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะสุดสายตาฝั่งทางโน้นอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่าก็จะมีฝนตกปล่อยๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็จะเป็นท้ายแถวฝั่งมุมมองจากแยกปทุมวันไปชนกับบริเวณโค้งสะพานนะคะโค้งสะพานหัวช้างนั่นเองนะคะตำรวจก็น่าจะเดินเข้าไปเสริมสำทับกำลังอยู่ตรงนั้นแหละค่ะที่กำลังจะจัดกำลังอยู่ตรงนี้แต่ขณะเดียวกันในบริเวณแยกปทุมวันค่ะตำรวจที่เข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่กทมที่เข้ามาแล้วก็เริ่มทยอยตรวจพื้นที่ตรวจหาวัตถุต้องสงสัยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บกวาดทำความสะอาดเอาให้แน่ใจว่าปลอดภัยก่อนจะพิจารณาเปิดให้ประชาชนได้ใช้เส้นทางค่ะคุณณัฐฐาคะ
ค่ะ เอาละค่ะเป็นความคืบหน้าล่าสุดจากแยกปทุมวันค่ะกับคุณกิตติพรบุญอุ้มนะคะซึ่งกำลังได้เห็นเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังกันเข้ามาอีกระลอกพร้อมกับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี ก็กระจายกำลังกันเข้าไปในบริเวณนั้นด้วยซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ขอคืนพื้นที่และสลายการชุมนุมบริเวณแยกปทุมวัน